สวัสดีนักศึกษา วันนี้เรามาเรียน ZOO3401 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะ เรียนเกี่ยวกับพวกหวีวุ้น phylum Ctenophora นะ common name เราก็เรียกว่า ctenophores เนื่องจากว่ามันเรืองแสงเราก็เรียกหวีวุ้น ซึ่งเป็นสัตว์ที่จะว่าพบง่ายก็ง่าย พบยากก็ยาก เขาจะดำรงชีวิตเป็นแพลงก์ตอน นั้นเวลาที่เราสามารถจะพบเขาได้ตอนช่วงที่ไม่มีแดดค่ะจากประสบการณ์นะคะ ถ้ามีแดดแล้วไม่พบเลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือ มันอาจจะเซลล์แตกได้ การดองก็ลำบากต้องใช้ osmic acid ซึ่งหาซื้อไม่ได้ค่ะ เพราะว่าผิดกฎหมาย ดังนั้น หาซื้อได้ลำบากมากสำหรับสัตว์ตัวนี้ต้องหาเอาเองนะคะ เราลากแพลงก์ตอนใช้ plankton net ลาก แล้วก็อาจจะได้ตัวนี้ขึ้นมาด้วย แต่ก็ต้องรีบดูไม่อย่างนั้นเขาก็จะเน่าเสีย เซลล์แตก Phylum Ctenophora นะคะ C เราไม่ต้องออกเสียง common name เราก็จะเรียกตามไฟลัมคือ ctenophore มีหลาย ๆ ตัวเราก็เติม S เข้าไป ถ้าตัวเดียวนักศึกษาก็ไม่ต้องเติมนะคะ นี่เราก็จะเรียกตามชื่อไฟลัม สมาชิกเขาก็มีไม่เยอะค่ะ พวกนี้ก็เป็นไฟลัมเล็ก ๆ มีประมาณ 50 ชนิดเท่านั้นเอง ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษเราอาจจะเรียกต่างออกไปจากชื่อไฟลัมก็คือ sea walnuts นะคะ หรือ comb jelly sea gooseberries ซึ่งภาษาไทยเราก็เรียกกันว่าหวีวุ้นนะคะ หรือหิ่งห้อยทะเล มันคล้ายๆกับมีอะไรห้อยๆอยู่แล้วเรืองแสงในทะเล นะสิ่งสำคัญก็อย่าลืมว่าเขาดำรงชีวิตเป็นแพลงก์ตอน นี่เรามาดูลักษณะทั่วๆไปของไฟลัม ส่วนมากไอ้ที่สำคัญก็คือไอ้ลักษณะไฟลัมเนี่ยมันจะรวมๆกันนะแล้วก็รายละเอียดของแต่ละตัวเนี่ย อันนี้ศึกษากันค่อนข้างจะน้อยค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสัตว์ที่จะพบบ่อย แล้วก็ไม่ได้แสดงความสำคัญอะไรทางเศรษฐกิจ นะคะเขาเป็นไงคะการดำรงชีวิตเขาอยู่โดดเดี่ยวแบบ solitary แล้วก็ชอบอยู่ตามผิวน้ำนะคะ pelagic form เป็น pelagic form นะอันนี้นะนักศึกษาอย่าลืมเวลาที่เราจะศึกษาสัตว์อะไรเนี่ยเราต้องรู้ว่าเขา ชอบมี habitat แบบใดเราถึงจะหาเขาพบนะ ต่อไปก็คือไม่มีช่องว่างลำตัว การไม่มีช่องว่างลำตัวเราเรียกว่าเป็น acoelomate เนื้อเยื่อ3ชั้นน่ะเป็น triploblastic 3ชั้น นั้นการเรียนของเราจะเรียนการเจริญของสัตว์ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ สมมาตรเป็นยังไงคะแบบรัศมีสองซีกเหมือนกันนะคะ เป็น biradial symmetry คือเรียกว่าเป็นรัศมีจริงแต่ว่า จะเป็นสองซีกได้คือเฉพาะส่วนไม่ได้ว่าแปลว่ามุมใดก็ได้เหมือนในพวกไนดาเรีย นะ ข้อต่อไปข้อที่ 5 ก็คือลำตัวจะโปร่งแสงประกอบด้วยเจลาติน เพราะฉะนั้นเราเรียกภาษาอังกฤษว่า gelatinous เป็นพวกเจลาตินเป็นวุ้นๆนะคะถึงเรียกว่าหวีวุ้น เพราะว่ามันมีซี่หวี ลำตัวไม่แบ่งเป็นปล้อง unsegmented นะภาษาอังกฤษนี่จะช่วยแล้วนักศึกษาเป็น adjective เราต้องเติม ed เข้าไปด้วยนะคะเป็น unsegmented ข้อที่ 7 นะคะรูปร่างเขาคล้ายลูกแพร pear shape หรือว่าแบนยาวคล้ายริบบิ้น ribbon like คล้ายริบบิ้น พวกนี้เนี่ยถ้านักศึกษาดู pear shape จะเยอะกว่านะคะคล้ายริบบิ้นจะมีน้อยกว่า ส่วนมากที่ล่องลอยที่ลอยลอยได้นะคะลอยลอยได้เขาต้องเป็น pear shape ข้อ 8 มี tentacle ยาว 2 เส้นนะคะมี tentacle ยาว 2 เส้นนะไม่ได้หลายหลายเส้นนะคะ แล้วยื่นออกมาจาก tentacular sheath ก็คือมีแผ่นหุ้ม หุ้มออกมาเดี๋ยวนักศึกษาดูรูป การเรียนชีววิทยาเนี่ยเราต้องมีรูปภาพประกอบเสมอนะแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยดูของจริงด้วยเราถึงได้พานักศึกษาออก field trip พวกนี้ไม่มี nematocyst ซึ่งจะต่างกับพวกไนดาเรียใช่ไหมที่เราบอกว่ามี nematocyst ด้วย ข้อที่ 9 มีโครงสร้างลักษณะคล้ายหวี อันนี้สำคัญนะคะ นะ comb like comb แปลว่าหวี ประกอบด้วย cilia รวมกันเป็นแผ่นอยู่ใน meridional canal นะถ้าเราเรียกให้เต็มยศก็คือ meridional canal ช่วยในการเคลื่อนที่ แต่เวลาเราเรียกสั้นๆแล้วมักจะ meridian canal meridian canal ก็เอาไม่ว่ากัน meridional canal ยิ่งดีช่วยในการเคลื่อนที่นะช่วยพัดโบกไปมัน beat ไป beat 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 ไปเรื่อยๆ ช่วยให้มันเคลื่อนที่ได้ ข้อที่ 10 ระบบหมุนเวียนของเลือดระบบขับถ่าย ระบบหายใจ แล้วก็ระบบโครงกระดูกเนี่ยไม่มีค่ะนะคะไม่มีเพราะว่าพวกนี้ยังไม่เจริญเท่าใดนัก แล้วก็ที่เราเรียนในพวกแมงกะพรุนเราบอกมี gastric filament พวกนี้ก็ไม่มีนะเหมือนแม้ว่าจะมีรูปร่างคล้ายลูกแพรแต่ว่าเขาก็จะมีอะไรแตกต่างออกไป คนที่ทำการจำแนกคนแรกๆ หมายถึงว่า classification เนี่ยค่ะเก่งมากนะคะ ข้อที่ 12 มีอวัยวะความรู้สึกเพียงอันเดียวบนขั้วตรงข้ามกับปากเป็น aboral pole นะคะบางคนอาจจะเรียก aboral pole ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเรียกให้ชัดเจนก็ aboral pole คือ ab คือไม่มี ตรงข้ามคือไม่มีกับปาก ก็คือด้านตรงข้ามกับปาก aboral pole pole คือขั้วนะคะ พวกนี้เป็นไงคะข้อ 13 เพศรวมกัน hermaphrodite ข้อ 14 สืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศและก็ไม่อาศัยเพศ เพราะฉะนั้นเป็นทั้ง sexual และ asexual reproduction แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะไม่พบว่ามันจะมี metagenesis เลยนะคะสืบพันธุ์แบบสลับไม่มี แต่การศึกษาพวกนี้ มีการศึกษาค่อนข้างจะน้อยอ่ะไม่ค่อยจะมีรายละเอียดมากมายนะค่อนข้างน้อยเพราะว่ามันเป็นไฟลัมเล็กๆ การจำแนกเราก็จำแนกคร่าวๆนะคะ การจำแนก phylum Ctenophora เนี่ยเรามี class Tentaculata มันก็จะมี order Cydippida กับ order Lobata นะ class Nuda order Beroida นี่เราดู class Tentaculata เราดูลักษณะของคลาสพวกนี้เป็นไงคะรูปร่างกลมๆรูปไข่หรือ คล้ายริบบิ้น ก็อย่าง ribbon shape อย่างนักศึกษาบอกรูปแพรที่สมัยโบราณนะรูปเรียวๆแล้วก็รูปไข่ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นริบบิ้น ข้อต่อไป มี aboral tentacle 2เส้นก็คือมี tentacle ย้อยมาเดี๋ยวดูรูปนะคะ2เส้นออกมา2ข้างแล้วก็มี แผ่นหุ้ม เราเรียกว่า tentacular sheath sheath ในที่นี้ S H E A T H นะแล้วมันมี2เส้นก็เติม S เข้าไป อันนี้เป็นแผ่นหุ้มออกมาเพราะ tentacle เท่าที่เราเรียนผ่านมาไม่มีแผ่นหุ้มแต่พวกนี้เริ่มมีแผ่นหุ้มเพราะฉะนั้นหดเข้าไปข้างในได้ ข้อ3เนี่ยบริเวณปากแคบคอหอยเล็ก นะอันนี้ตัวเขาปากแคบๆหอยเล็กๆตัวที่สำคัญที่เรามีตัวอย่างให้นักศึกษาเห็นแต่ว่าเซลล์มันก็แตกไปแล้วนะอันนี้ Pleurobrachia อาจจะเจอใน field trip ก็ได้ Pleurobrachia comb jelly หรือหวีวุ้น ตัวต่อไปก็เป็น Cestum venous girdle นะพวก Cestum venous girdle อันนี้จะเป็น ribbon shape นี่เราดูตัวอย่าง Pleurobrachia อันนี้ brachia นะไม่มี N นะจ๊ะไม่มีนี่เราจะเน้นการศึกษาเลยบางคนยังใส่มามี N ไม่มี N ค่ะ Pleurobrachia Pleurobrachia ลองมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง นักศึกษาเวลาเขามีชีวิตเขาว่ายน้ำอยู่ นะคะเขาว่ายน้ำพวกนี้จะไม่ได้ว่ายแบบเหมือนปลาเหมือนอะไรอ่ะมันจะว่ายแบบ เป็นอะไรอ่ะเป็นจังหวะจังหวะไปแบบนั้นนะคล้ายๆอย่างเงี้ย นี่ก็อันนี้ aboral pore อันนี้ oral pore ก็คือ mouth มีปากซึ่งยังไม่ได้เจริญเป็นปากอย่างเราๆนะคะก็เป็นส่วนที่ไว้หากินไว้กิน ด้านตรงข้ามกับปาก aboral pore ก็จะมี sense organ sense organ คำว่า sense organ นี่ถ้านักศึกษา จะพูดให้เต็มก็คือ sensory organ แต่สามารถจะเรียกสั้นๆว่า sense organ ได้ และ aboral ก็แถมหน้าว่าคือตรงข้ามกับปากนะตรงนี้เป็น anal pore คือตรงเป็นที่เป็นช่องทวารหนักก็บริเวณนี้ทั้งหมด แล้วปากมันเป็นไงคะมีปากผ่าน pharynx ผ่านคอหอย เข้ามานี่นะขึ้นตรงขึ้นมาตรงนี้กระเปาะกระเปาะเนี่ยนะคะพองๆหน่อยเป็น main main แปลว่าเป็นหลักเป็นสำคัญ gastrovascular canal หรือ stomach นะก็คือกระเพาะนั่นเองทำหน้าที่คล้ายกระเพาะก็ อาหารเข้าสู่ปากผ่านคอหอยผ่านไอ้ตรงส่วนคล้ายๆกระเพาะ แล้วก็ผ่านมาออกที่นี่ นะคะที่ทวารหนัก ตอนนี้เราดูต่อไปตรงนี้ที่เราบอกว่า tentacle อยู่ใน sheath เนี่ยค่ะ sheath S H E A T sheath ถ้าอันนี้มีบรรยายนะคะ tentacle sheath tentacle sheath นี่เรียกแบบ ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ต้อง tentacular sheath tentacular sheath หุ้มมาถึงนี่แล้วก็ปล่อยละปล่อย naked มาละนะปล่อยเดี่ยวมาเลย tentacle ยาวนะคะยาว ถัดมาเรามาดูอันนี้เป็น blind anal canal ก็คือเรียกว่าอะไรเวลาเขาไปไหน blind นี่ไม่ได้แปลว่าตาบอดแต่แปลว่าทางตันนะตันไม่ได้มีช่องเปิดนะคะ อันนี้เป็น comb row หรือ comb plate เป็น row เสร็จแล้วเรายังขาดอะไรอีกมั่งไหมเนาะ meridian canal ตรงอันนี้ไม่ได้บรรยายไว้เลย นะมันก็อยู่ติดกับไอ้ comb row เนี่ยมันเรืองแสงแล้วมันทำให้ comb row เป็นแผ่นซี่หวีเนี่ยเรืองแสงไปด้วยเพราะฉะนั้นสัตว์พวกนี้ก็จะเรืองแสง เรามาดูรายละเอียด รู้จักกันในชื่อของ Pleurobrachia ซึ่งเป็นชื่อวิทยาศาสตร์และเป็นชื่อสกุล genus เราเรียกว่า comb jelly หรือหวีวุ้นซึ่งจะตรงมากเลยเพราะว่าซี่หวีมันเรืองแสง รูปร่างเป็นรูปไข่แบนข้างลักษณะโปร่งแสงนะคะ ตัวยาวลำตัวยาวประมาณ2เซนติเมตร tentacle ยาว15เซนติเมตรนั้นตัวมันไม่ได้ยาวมากแต่เขาปล่อย tentacle ออกมายาวมาก15เซนนะนักศึกษานึกถึงครึ่งฟุต ใช่ไหมคะ แล้ว tentacle เนี่ยยาวยืดหดเข้าสู่ไอ้แผ่นหุ้มได้นะชีทหุ้มได้ดี มี longitudinal comb plate ช่วยในการเคลื่อนที่ก็ มันทอดมาตามยาวอย่างที่ตะกี้เห็นนะเพราะนั้นนักศึกษาก็ได้รายละเอียดว่ามันยาวลงมานะคะ longitudinal comb plate หรือ comb row มีสองมีทั้งหมด4อันอย่างนี้นักศึกษาก็เห็นชัดเจนเวลาเขาหมุน ปากอยู่ด้าน oral pole มีไว้รับความรู้สึกทางด้าน aboral pole เพราะนั้นด้าน oral pole จะไม่มี เป็นอะไรคะสำคัญก็คือเป็นกระเทยเป็น hermaphrodite แหล่งอาศัย Pleurobrachia pileus อาศัยในทะเลชอบอยู่บริเวณผิวน้ำจะเป็น pelagic form พบได้ทั่วไปในโลก ก็ถือว่าเขามี distribution กว้างขวางนะคะได้ทั่วไปเลย นี่เขาอยู่ผิวน้ำเพราะนั้นเขาก็ดำรงชีวิตเป็นแพลงก์ตอน เป็น planktonic animal pelagic ก็คืออยู่ผิวน้ำด้วยเหมือนกันก็คือคำคล้ายๆกันอันนี้ลองดูตัวอย่างเห็นไหม อันนี้ถ้าไม่มีพวกภาพเหล่านี้ก็จะไม่ค่อยเห็นชัดเจนเราก็ต้องขอบคุณ Google ที่เรา search เข้าไปแล้วได้อะไรเยอะแยะแล้วก็ขอบคุณ YouTube ที่เราเอาไปลง YouTube ได้ก็ทำให้การเรียนการสอนของเรานักศึกษาที่ไม่ทันเรียนไม่ทันก็สามารถจะไปดูใครที่ไม่ว่างเพราะของเรานี่เป็นตลาดวิชาเราก็ open นักศึกษาก็เข้าไปดูได้ Pleurobrachia pileus นะคะนี่ตัวนิดเดียวเห็นไหมลูกแพรนี่ค่ะแพรสวยแล้วก็ tentacle ยาวลงมานี่ นะอันนี้พวก Cestus อันนี้จะเป็นลูกริบบิ้นเห็นนะ Cestum หรือ Cestus เป็น synonym คือคำเหมือนคำพ้องนะอันนี้เราไม่สนใจมากเราสนใจอยู่ตัวเดียวคือ Pleurobrachia Pleurobrachia เนี่ยค่ะตัวนี้ค่ะ Pleurobrachia อยู่ใน Cydippida นะอยู่ใน order Cydippida เราไม่ถาม order อะไรทั้งหมดอะค่ะไม่ถามนักศึกษานะเราเน้นไปที่ตัวมันเลย นี่เรามาดูตัวนี้นิดนึง Cestum มีชื่อทั่วไปว่า Venus girdle ตัวก็ยาวนะแบนข้างคล้ายริบบิ้นลำตัวสีเขียวแล้วก็น้ำเงินแกมม่วงเพราะนั้นสัตว์ invertebrate ทั้งหลายเนี่ยจะสวยงาม ถัดไปเราดูมี swimming plate ขนาดเล็กมาก4แผ่นและอีก4แผ่นก็เชื่อมกันตลอดอันนี้เพียงแต่ดูรายละเอียดคร่าวๆมี tentacle 2เส้นเช่นเดียวกันมีชีทหุ้ม tentacle ขนาดเล็กมากนะคะพวกนี้เขาก็จะอยู่แบบโดดเดี่ยวนี่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรเอ่ย solitary นะสามารถผลิตแสงได้เป็น bioluminescent อยู่ในทะเลอบอุ่น อบอุ่นนี่เขต temperate นะคะเขตอบอุ่นโดยเฉพาะใน Mediterranean Sea Mediterranean Sea นะทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งเกี่ยวกับทางศึกษาของเราจะเจอเยอะมากเลยที่จะใช้กัน อันนี้เป็น Cestum veneris ยาวนี้เราไม่เคยเห็นนะ Cestum อันนี้เขาก็ไม่ได้รันชนิดอันนี้เขาก็เป็นพวก Leucottia multicornis คล้ายๆไอ้ Beroe มากเลย นะอันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าจะว่าไปมันคล้ายๆแตงไทยไหม นะอันนี้พวก Nuda คล้ายกรวย พวก Beroe ที่ตะกี้บอกคุณเนี่ยตัวนี้ค่ะ นะคะ Sea mitre jellyfish เรียก mitre jellyfish เนี่ย Beroe คล้ายๆกัน นะ อันนี้เป็นของที่เรียกว่าของเป็นว่าอันนี้ต้องมาเข้าลายเส้นพอเข้าลายเส้นก็ถึงจะมา label อะไรได้สะดวก นะ sea mitre หรือว่า mitre jellyfish เป็นมีความสูงค่ะมันสูงตัวสีชมพูอย่างเมื่อตะกี้ที่เราเห็นนะคะขอให้นักศึกษาจำเฉพาะตัว Pleurobrachia อันนี้ก็ พวก Beroe ovata นี่อยู่รวมเป็นกลุ่มใหญ่พบในทะเลอันนี้เขาอยู่เป็นกลุ่มๆเขากินเขาเป็นสัตว์ที่ voracious feeder ก็คือกินอาหารได้มากกลืนลงไปเลย ก็กินในพวก crustacean หรือว่ากิน ctenophore ด้วยกัน อันนี้ดู Beroe นี่ นะ Beroe cucumis สวยไหมคะเนี่ย เขาเก่งมากเลยคืออุปกรณ์เขาถึง นะอันนี้ Beroe ovata ตั้งชื่อเป็นไอ เหมือนกับว่ามันรูปรีอะไรอย่างเงี้ยนะ